เรียนบางครั้งอ่ะ ในห้องเรียนในสวนต่างๆเนี่ยเป็นการเรียนที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆเขามีพลังเยอะเด็กที่ไม่ค่อยมีสมาธิในชั้นเรียนหรือการอยู่บนโต๊ะหนังสือเรียนเป็นเวลานานๆอยู่ในห้องแคบๆเป็นเวลานานๆเขาขาดสมาธิเขาไม่สามารถจดจ่อได้การเรียนนอกห้องเรียนการเรียนในสวนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาได้กระโดดโลดเต้นที่เขาได้ปล่อยพลังไปด้วยและสามารถเรียนรู้ไปด้วยบางครั้งเราจะเรียนเขียนกอไก่ขอไข่อาจจะไม่ต้องนั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะเรียนก็ได้ค่ะไปวิ่งเล่นเขียนกอไก่เขียนขอไข่บนดินเขียนกอไก่บนอากาศได้หมดเลยนะคะ จะทำให้น้องเข้าใจดีมากขึ้นหรือพก flashcard ไปกอไก่จะไปอยู่บน อยู่ที่ไหนดีนะ เตรียม จะพากอไก่ไปสไลเดอร์ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ต่อไปหนูจะเอาตัวอะไรล่ะ ตัวต่อไปคือตัวอะไรนะ ขอไข่หรือคอควายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราปรับการเล่นให้มันสนุกมากขึ้นได้นะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ป้าแหม่ม ไป ใส่ไม่ได้มาป้า